รูปแบบของแผลในการเสริมสะโพกนะคะ หลักๆ BCS clinic จะใช้ในแบบที่ผ่าตรงกลางก้นกบนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีแผลแบบอื่นๆอีกค่ะ ที่ให้ความแตกต่างกันไปค่ะ แบบแรกนะคะคือแบบขอบบนของสะโพกสองข้าง อันนี้จะต้องเปิดทั้งซ้ายและขวา ข้อเสียก็จะมีแค่เห็นแผลได้ชัด แต่ว่าข้อดีคือคุณหมอก็จะผ่าตัดได้ง่ายยัดถุงซิลิโคนได้ง่ายค่ะ แบบที่ 2 คือผ่าตัดตรงขอบล่างค่ะ จุดนี้จะต้องเปิดซ้ายและขวาเหมือนกัน จุดจะเชื่อมระหว่างก้นกับต้นขา จุดนี้จะเห็นแผลได้น้อยกว่าแบบแรกค่ะ แบบสุดท้ายคือแบบเปิดตรงกลางก้นกบ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ BCS clinic เลือกใช้นะคะ เพราะว่าซ่อนแผลได้ดีกว่าแบบอื่นๆ เปิดแค่ประมาณ 5-7 เซนตรงกลางก้นกบก็สามารถใส่ถุงซิลิโคนได้ทั้ง 2 ด้านเลย แต่ก็ต้องดูแลรักษาแผลมากกว่าจุดอื่นๆนิดนึงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกแผลในแบบต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์แล้วก็คนไข้เองนะคะ ถ้าไม่มั่นใจสามารถเข้ามาปรึกษา BCS clinic เพิ่มเติมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ